สวัสดีครับเพื่อนทุกคนสำหรับวันนี้นะครับง่ายๆ Channel นะครับขอทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวอันโด่งดังณเวลานี้นะครับเกิดเหตุการณ์ไม่สงบตามแนวชายแดนไทย- กัมพูชานะครับ ผมนะครับในฐานะครีเอเตอร์คนหนึ่งนะครับขอฝากประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนนะครับ ตอนนี้นะครับกองทัพบกประชาสัมพันธ์มานะครับ มีใจความว่านะครับ ขอความร่วมมืองดเผยแพร่ภาพข้อมูลการปฏิบัติทางทหารนะครับอาทิเช่นกำลังเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือสถานที่อพยพตามแนวชายแดนต่างๆนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้พิกัดของเราได้อาจจะเกิดความเสียหายภายหลังนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าแชร์ภาพแล้วทางฝ่ายตรงข้ามกัมพูชาจะรู้ได้อย่างไร การแชร์ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับในข้อมูลรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอของเรานะครับมันอาจจะมีข้อมูลพิกัดนะครับอาทิเช่น ถนนป้ายข้างทางรวมไปถึงข้อมูลสถานที่ต่างๆซึ่งฝ่ายตรงข้ามอาจจะนำมาวิเคราะห์และหาพิกัดเราได้นะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับมีชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับที่ตาดีมากนะครับแล้วเขาฉลาดมากนะครับเขาสามารถ ดูรูปภาพที่ทางกัมพูชาถ่ายเอาไว้ในรูปนี้นะครับเป็นรูปขีปนาวุธ PHL-03 ของกัมพูชานะครับซึ่งอาจจะเป็นทหารกัมพูชาถ่ายเอาไว้เอง แล้วชาวเน็ตท่านนี้นะครับเขาจับได้ว่าขีปนาวุธ PHL-03 ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับโดยนะครับเขารวบรวมข้อมูลในภาพนะครับอย่างเช่นหลังคาที่ตั้งขีปนาวุธ PHL-03 นะครับจากนั้นเขาก็นำมาเปรียบเทียบกับ Google Map นะครับ ถ้าตรงกันนะครับนั่นหมายความว่าเขารู้พิกัดทันทีนะครับซึ่งบุคคลทั่วไปอย่างเราๆนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เป็นที่มาเหตุผลว่าทำไมกองทัพบกไม่ให้เราแชร์ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารนะครับ วันนี้นะครับง่ายๆ Channel นะครับขอทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์มาณที่นี้ด้วยนะครับงดแชร์ภาพคลิปวิดีโอในการปฏิบัติหน้าที่ทางทหารนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทหารไทยทุกนายนะครับและคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับปลอดภัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ